อ่ะดู
อ๋อ เธอคิดว่าฉันต้องการแค่ใครสักคนคั่นเวลา อ๋อ
อะไร
ป้าบอกแม็ก
ก็ตีได้ไวเลย อ่ะเริ่มใหม่
ยกที่หนึ่งแล้ว
ไม่รู้
ไม่รู้
รู้จริงๆที่ทำลงไปไม่รู้จริงๆทำเธอเสียใจแต่เพราะว่าฉันผิดไป
จริง
ปล่อยตามอารมณ์ไปทุกอย่าง ผิดไหมที่เคย
เสียงอะไร
มันมีเสียงนกร้อง
ตามใจตัวเองที่ขอให้เธอเป็นคนสำคัญผิดไหมที่คิดผูกพัน กับเธอที่เดิน มาทีหลัง แต่ความจริงที่เราเผชิญรักนั้นมีได้เพียงแค่สองคน
กินข้าวไหมอาบน้ำผมมานั่งร้องเพลง
และเธอก็ยอมแม้ฉันยังมี
เดี๋ยวครูมาไม่ได้กินแล้วข้าวปลา
อีกคนในใจ
จบก่อนจบท่อนฮุกก่อน
และสิ่งหนึ่งที่ฉันนั้นรู้ รักที่ฉันต้องอยู่ไปฉันไป อดทนมานานใช่ไหมที่รักกันมา หากวันนี้เธอเลือกจากไป อยากให้รู้ว่าฉันก็โทษจากใจที่ปล่อยตัวไปตามหัวใจ เธอลืมคิดไป ว่าฉันมีใครอีกคน ให้โอกาสตัวฉันสักครั้งก่อนไป และกับความทรงจำดีๆฉันจะจำเพียงเธอเรื่อยไป ไม่เหลือว่าใครทำให้ฉันมีความสุข เหมือนกัน
คนแต่ง
คอร์ดเพราะด้วยอ่ะแบบ
ไม่ความจริงอ่ะคนเรา
B minor ใช่ป่ะแล้วมา B
คิดอย่างเงี้ยเยอะแต่แค่ไม่กล้าแต่งออกมา คือหมายถึงว่าคนเรา
ก็คนเห็นแก่ตัวแบบแก
เอาอีกแกไม่หมายถึงว่าคนส่วนใหญ่ที่เขา
เอ้า
อย่าทำเป็นเข้าใจขอร้อง
ทำไมพี่ไม่ เห็นเคยคิดแบบ
ไม่
คือพี่เข้าใจป่ะ
เนี่ย เอาดีเข้าตัวหมายถึงว่า
น้ำปุ๊บทำเป็นเข้าใจเลย
ไม่มันจะเป็น feel แบบคนที่แบบ
ไม่วะ
ที่เจ้าชู้เนี่ยมันแบบ
ใครอ่ะแบบไหนอ่ะ
ไม่ใช่พี่หมายถึง
ไม่ได้เจ้าชู้เว้ยมันแบบ
ไม่ได้แบบคือแบบประมาณว่า
อ่ะอธิบายสิอธิบายสิอธิบายให้เข้าใจ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
คืออยากจะบอกว่า
สิอ่ะ
มันเป็นคนเห็นแก่ตัวเว้ยแต่แบบ
เอออ่ะไม่ใช่ไง
เออก็รักคนนี้ด้วยรักคนนี้ด้วยอย่างเงี้ย
ยกตัวอย่างหน่อยแบบ
งงไหม
ก็มันรักตัวเองอะ
ไหนครับ
แบบพี่ภูมิใช่ไหมตอนพี่ภูมิมีน้องแนนอ่ะ
ไม่ใช่
น้องแนนอ่ะ
น้องแนนเข้ามา
ก็แม่น้องอะไรปอมแม่น้องอะไรนะ
เออ
แม่น้องมิกกี้
นี่อยู่ก็เจอเบิ้ม
เออน้องแม่น้องมิกกี้ไม่ใช่แม่น้องมิกกี้
ยกที่สองเลย
เขามีแต่ได้หน้าลืมหลัง
มาแล้วเหรอยังไม่ถอดแล้วเหรอ
มาละมา
อันนี้ได้หลังก็ลืมหน้าลืมหน้า
ไม่ <laughs>
เท่าไร
บ้าหรือเปล่า
เหมือนลูกอมเนี่ยกินหน่อยสิ
ข่มใจ เอาไว้เหมือนเคย
มันไม่ใช่ลูกอมแม่
ไม่แต่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยก็ไปคบคนที่สองเลยไหมอะก็เลิกกับคนแรกไปเลยไหมอะ
ช็อกโกแลตเลยอ่ะช็อกโกแลตช็อกโกแลต
หาน้
บ้าเนี่ย
เนี่ย
ำน้ำไม่ใช่ก็เนี่ย
พอเหอะเอมขอร้อง
ก็เลิกกับคนแรกไปเลยไหมถ้าตามเพลงเนี่ย
ก็เออ
ก็เขาก็นี่ไงเขาก็มา
ไม่มันตะเลิกไม่ได้เพราะว่า
เพราะอะไร
คนเนี้มันก็รักคนแรกเหมือนกัน
มีลูกด้วยกันแล้ว อันนี้มีลูกด้วยกันแล้ว
ไม่คนเนี้ยก็รักคนแรกเหมือนกัน
อ่ะ
แต่ก็ประมาณว่า
อ่ะ
ก็เนี่ยเห็นแก่ตัวก็ปล่อยใจไปตามแล้วก็ดันไปรักคนนี้อีก
ปล่อยไป
น้ำ
ที่แบบมา
ตามหัว
นี่
ทีหลังอีกเนี่ย
กินมื้อเที่ยงแล้วเหรอ
แล้วคราวเนี้ยคือ
นี่ยาหรือมื้อเที่ยงอะ
ประมาณว่าเนี่ยถ้าคนที่เพื่อนมาทีหลังเขาจะไปก็
พี่น่ากลัวมากเลย
คนนี้ก็
แล้วถ้าเขาไม่ไปถ้าเขาไม่ไปอ่ะ
อ่ะ
ไอ้ไปก็อยู่อย่างนี้ไง
อยู่กันสองคน
ก็อยู่แต่คนเนี้ยคนที่มาทีหลังก็จะเจ็บกว่าเพราะอันนี้ก็รักคนนี้ด้วย
แต่คนที่มาทีหลังก็จะเจ็บต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ก็แบบแต่ถ้า
แล้วจะเลือกคนที่หนึ่งคนที่สอง
ของน้ำเหรอ
ด้วยตัวเอง
น้ำคงไม่ได้เลือกแค่หนึ่งกับสองคงต้องเลือกหนึ่งสองสาม
แม็ก
สาม
คงไม่ได้เลือกเพราะแม็กคง
สี่
ยังอีก
ทำไม่ได้แม็กคงทำไม่ได้
ไม่นะไม่ใช่คนแบบนั้นนะผมไม่เลือก
เป็นไรอ่ะ
ดูดิ
คือต้องกินทั้งขวดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่พี่